สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน เขาสวนคือเก่าเด้อจ้าเด้อ วันนี้ พามาดูป่าข้าวโพดป่ายานป้าดที่เหยียบลงบ่เนี่ย พี่น้องมันดุเอาจริงๆ จะเครื่องตัดยามาตัดเอาละวะ วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินจิ ทำรุนข้าวโพด ปลาดุกกินเมิดข้าวโพด กำลังออกฟัก เดี๋ยวยายดวนจะให้พี่ให้น้องดูเด้อว่ามันดกขนาดไหน ไปดูกันเลย ยอดบวบเด้อพี่น้อง น้าเปียะเนี่ย ยาก็รุกคักคัก ลืมขากล่องเอามาอีกด้าวันนี้ อยู่ตลาดนั่นนะวะ บวบกำลังออกลูกเด้อ ยายดวนก็หากินหนูนนู่นนี่หนุนมันกำลังเข้าป่าหน่อไม้ ยุ่งกัน มันรกจริงๆเนี่ยหน่วยบวบกำลังออกลูกแล้ว ก็มันรกได้เห็นมันก็อด จิตทำไม่ได้แล้วมันนี่มี ผู้ทำให้นั่นแหละ เขาฟักข้าวโพดออกอะ บวบมันลาเต็มไป นี่ยายดวนที่พี่ให้น้องชมเลยกันเด้อในสวนเปิดคลิปอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ มะม่วง ปลูกเอาไว้นะ อะไรก็เหี่ยวเฉา ฝรั่งก็ออกหน่วยแล้วดุกกัน นี่ไม่ได้ห่ออีกเลยนี่ เอาเวลาตรงไหนเนี่ยนี่ยุ่งก็ยุ่งอุ้ย ดกเกินจะได้ซื้อถุงมาห่อฝรั่งอีกจักเป็นวันนั่นนะวะ ห้ามโพดโพ พอแต่ฝนตกอะไรก็งามไปหมด หน่วยฝรั่ง ตกเกิน เดี๋ยวจะโดนจะยุดหอตกวันหน่วยจนเต็ม ว่าเอ็นหน่อใหม่ก็กำลังงอกแล้ว ฝรั่งออกหน่วยละ เดี๋ยววันนี้ยายดวนจะ ได้ยาจะขู่เราก็จะออกไปเซมเขาเด้อ อยู่ทุ่งนาอีกแล้ว วันนี้ก็วันเขาพรรษาวันนี้ก็เขาพรรษา โอ้ยยุงก็กัด เฮ้ย โอ้ยเขาติดรถรออยู่ก็มีเห็นใครลุกแบ่งกันว่ามันจะไปเอารถกันไหนก็แม่มันน่ะเนาะวะ ได้ทำขางโตอีก หยอดจน
ไปลพบุรีนะ
จักแม่มันมาบ้านยายไหมก็ไม่รู้บ้าน พระมะขีนะ
ก็ฝันว่าเออน้องแบงมันหลงทาง หลงทางไปถนนแคบๆมืดมืดแต่ถนนน่ะก็เป็นถนนลาดยาง ไปตามเอาหลานมามืดเกินไฟก็ไม่มี กลับบ้านเองลูกว่ะ
ว่านี่เลยเขา เขามีเรื่องมีความ เออ มันเอาปืนมายิงอยู่นะสถานีตะรงมันเด้ ยิงบอลที่ว่ามันนะ กองนินจ่ายบอลที่เทพผืนจักมันเป็นไอตะรงแกลงเฟซไอเรื่องหัวปลานี่แหละ มันเอาหัวปลาเน่าไปทิ้งกันกองใหญ่หนึ่งกับมันเหม็นเขาอยู่มีใดเนาะ
อืม
ก็เลยเขาลงเฟซทีเนี่ยมาคืนว่านนี่มันเอาปืนไปยิงอยู่นะสถานีนั่น จักมันเป็นใครก็ไม่รู้มันแต่ว่าเจ้านายนะก็ให้ไปแจ้งความมาไว้ ลาเองไปกลับ
ใช่
คำคืนเผื่อเองเป็นอะไรไปเขาจะได้ว่า มีคนป้องร้ายเองเองก็ไม่เคยไปคิดร้ายก็ใครเขาดอกแต่ว่าจักเขาคิดยังไงเองก็ไม่รู้เขาแหละ ปืนลูกปืนนั่นสองสามลูก
ขายไหมบ่ล่ะ